สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลคริปโตกันหน่อยนะครับสำหรับวันที่ เจ็ดถึงแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อิงจากช่องที่น่าสนใจคือแม่มดคริปโตครับ จุดเด่นเขาเลยคือการใช้ไพ่ Rumors มาตีความ เหมือนแบบว่าพยายามจะเผยความลับที่เอ่อรายใหญ่อาจจะไม่อยากให้เรารู้กัน
ใช่ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ การตีความไพ่ Rumors เนี่ย เหมือนเขาพยายามจะมองหาอะไรที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังตลาดที่ดูนิ่ง ๆ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสิ่งที่เขาเจอ มันบอกอะไรเราได้บ้าง แล้วมันสำคัญยังไงกับสถานการณ์ตอนนี้
ครับ แล้วไอ้ไพ่ Rumors ที่ว่าเนี่ยเขาบอกมันสะท้อนเอ่อแรงกระเพื่อมที่ซ่อนอยู่ แล้วความลับ สาม อย่างที่เขาว่าคืออะไรบ้างครับ
ค่ะ ความลับ สาม ข้อที่ทางแหล่งข้อมูลเขาชี้มานะคะ ข้อแรกเลยคือเขามองว่าข่าวลือต่างๆ เนี่ยเอ่ออาจจะไม่ใช่แค่ข่าวลือเปล่าๆ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนเลยก็ได้ อย่างเรื่องที่ว่าวาฬจะเทขาย บี ที ซี หรือ XRP นะคะ คืออาจจะเป็นกลยุทธ์ของรายใหญ่ที่เขาปล่อยออกมาเพื่อชี้นำตลาด
อ๋อ ครับครับน่าคิดเหมือนกันนะฮะ แล้วข้อสองล่ะครับ
ข้อ สอง คือเขาสังเกตเห็นว่ามีเงินทุนไหลเข้ามาเงียบ ๆ ค่ะ แบบว่ามีการสร้าง USDC ใหม่ตั้ง สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ แล้วก็มี MicroStrategy ที่ประกาศว่าจะซื้อ บี ที ซี เพิ่มเรื่อย ๆ ผ่านโปรแกรม เอ ที เอ็ม ของเขา อันนี้มันก็อาจจะแปลว่าสภาพคล่องหรือความเชื่อมั่นจากพวกสถาบันนะคะ มันยังมีอยู่แค่รอจังหวะ เอ่อ เรียกว่าเก็บของ
อืมอืมเก็บของ แล้วข้อสามล่ะครับ
ข้อ สาม คือตลาดตอนนี้อาจจะกำลังรอจังหวะพลิกเกมค่ะ ถึงแม้ดัชนี Fear and Greed จะอยู่ที่ ห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง นี่คือกลางๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ neutral เลยคือแบบลังเล แต่ในมุมของเขาก็มองว่าเป็นการสะสมพลังเงียบๆ รอรอบใหม่อยู่เหมือนกันค่ะ
โห ประเด็นเรื่องเงินทุนไหลเข้าเงียบๆนี่น่าสนใจนะครับ มันดูสวนทางกับความรู้สึกตลาดตอนนี้เหมือนกัน แล้วข้อมูลตลาดจริงๆ พวกราคาเหรียญมันเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าดูราคาเหรียญหลักๆ นะคะ อย่าง บี ที ซี ก็แถวแถวแสนแปดนิดๆเอ่อดอลลาร์นะคะแสนแปดพันเจ็ดร้อยกว่าๆส่วน ETH SOL XRP ก็ขยับขึ้นมานิดหน่อยค่ะ แต่ก็เหมือนกำลังทดสอบแนวต้านสำคัญอยู่ ก็สอดคล้องกับไอเดียที่ว่าตลาดยังแบบว่า ลังเลยังไม่เลือกทางชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ
ครับ แล้วเรื่องวาฬล่ะครับ มีเคลื่อนไหวอะไรน่าสนใจอีกไหมครับ
มีค่ะ มีการโอน บี ที ซี กับ ETH มูลค่ารวมๆ ก็ สามร้อย กว่าล้านดอลลาร์ เข้าไปที่ Exchange ชื่อ Converland อันนี้ก็ทำให้เกิดคำถามนะคะว่า เอ๊ะ เขาจะเอาไปขายหรือแค่ย้ายไปเก็บเฉย
อืม นั่นสิครับ
ๆ แต่การสร้าง USDC ใหม่ สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ อันนี้ก็ดูจะเอ่อสนับสนุนเรื่องสภาพคล่องที่รอจังหวะนะคะ ส่วนพวกสัญญาณเทคนิคอย่าง อาร์ เอส ไอ ก็ยังโอเคค่ะ อยู่ในโซนที่ยังเป็นขาขึ้นได้ แถวๆ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบหก
ฟังดูเหมือนมีทั้งสัญญาณบวกสัญญาณลบปนๆกันไปหมดเลยนะครับ แบบนี้ทางแหล่งข้อมูลเขามีคำเตือนอะไรเป็นพิเศษไหมครับ ในสถานการณ์ที่มันดูเอ่อซับซ้อนซ้อนแบบนี้
มีคำเตือนที่เขาเน้นเลยค่ะ คือให้ระวังข้อมูลหลอกค่ะ
ข้อมูลหลอก
ใช่ค่ะ คือข้อมูลที่อาจจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อกระตุ้นให้เราซื้อตามหรือว่าขายตามโดยที่เราไม่ได้วางแผนไว้ดีๆ แล้วก็ให้ระวังกระแสเหรียญบางตัวอย่างเช่น Dogecoin ที่อาจจะมาเร็วไปเร็ว อย่าไปตัดสินใจเพราะความกลัวหรือว่า FOMO ที่เราเรียกกันว่ากลัวตกรถอะค่ะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจเลย คือต้องมีสติมาก ๆ อย่าเพิ่งหวั่นไหวไปกับข่าวลือหรือกระแส และถ้าจะวางแผนรับมือ ทางช่องแม่มดคริปโตเขามีกลยุทธ์แนะนำไหมครับ
มีค่ะ เขาแนะนำไว้หลายอย่างเลย อย่างแรกคือใช้กลยุทธ์ Buy on Dips หรือว่าทยอยซื้อสะสมตอนราคามันย่อตัวลงมา หรือจะใช้ DCA ก็ได้ค่ะ คือซื้อถัวเฉลี่ยไปเรื่อยๆ สำหรับเหรียญหลักอย่าง บี ที ซี เขาให้เป้าแถวๆ หนึ่งแสนหกพันห้าร้อย ถึง หนึ่งแสนเจ็ดพัน ดอลลาร์ ส่วน ETH ก็แถว สองพัน พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ แล้วก็ SOL แถวๆ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ค่ะ
ครับครับ แล้ว XRP ล่ะครับ เห็นว่าวาฬเคลื่อนไหวแปลก
ใช่ค่ะ XRP เขาแนะนำให้ถือแบบระมัดระวังหน่อย เพราะพฤติกรรมวาฬยังดูไม่แน่นอน อาจจะต้องตั้ง stop loss หรือจุดตัดขาดทุนไว้ที่ สองจุดสองศูนย์ ดอลลาร์ด้วย และที่สำคัญอีกอย่างคือเขาเตือนให้หลีกเลี่ยงเหรียญที่มีกระแส FOMO แรงๆ แต่volume การซื้อขายมันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะคะ อย่างพวกโมริ หรือทอนหรือบ้องในช่วงนี้นะคะ
อ๋อ ครับ แล้วเรื่องการจัดพอร์ตล่ะครับ มีแนะนำไหม
มีค่ะ เขาแนะนำว่าควรจะมี stable coin อย่าง USDC ติดพอร์ตไว้บ้าง ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เผื่อไว้รอจังหวะ
ใช่ค่ะ แล้วสัดส่วนคร่าวๆที่เขาเสนอก็คือ BTC ETH รวมกันสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ SOL อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เงินสดหรือ stable coin อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ตรงนี้ก็ต้องปรับตามความเสี่ยงที่แต่ละคนรับได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะ
ชัดเจนเลยครับ มีทั้งกลยุทธ์แล้วก็การจัดพอร์ต และมีข้อห้ามไหมครับ แบบว่าห้ามทำเด็ดขาดอะไรแบบนี้
ๆ มี สาม ข้อที่เขาเน้นย้ำมากๆค่ะ ข้อแรกคืออย่า FOMO
ห้าม FOMO
ค่ะ อย่าซื้อตามกระแสเพียงเพราะเห็นว่า เอ้ย ราคาลงมาแล้ว ถูกแล้วต้องรีบซื้อ แบบนี้อันตรายค่ะ ข้อ สอง คือ อย่าใช้ leverage หรือพวกอัตราทดสูงเกินไป โดยเฉพาะช่วงตลาดผันผวน เขาแนะนำว่าไม่ควรเกิน ห้า เท่า เพราะมันเสี่ยงมาก
ครับผม เข้าใจเลย
และข้อ สามสำคัญที่สุดเลยคือ อย่าเทรดโดยไม่มี stop loss เด็ดขาดค่ะ ต้องมีจุดตัดขาดทุนเสมอ
โอเคครับ สรุปจากข้อมูลของช่องแม่มดคริปโตนี่กุญแจสำคัญเลยก็คือ การต้องแยกแยะให้ได้ว่าอะไรคือข่าวจริง อะไรคือข่าวลือ หรือเอ่ออาจจะเป็นข่าวลือที่ถูกจงใจสร้างขึ้นมา เหมือนคำคมที่เขาพูดเปรียบเปรยไว้เลยนะครับว่าในตลาดที่เต็มไปด้วยข่าวลือ คนที่ได้เปรียบคือคนที่แยกแยะความจริงได้เร็วที่สุด
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจให้เราลองคิดต่อนะคะว่า ถ้าสมมติกลยุทธ์การสร้างข่าวลือโดยผู้เล่นรายใหญ่มันมีอยู่จริง อย่างที่แหล่งข้อมูลนี้เขาวิเคราะห์ไว้ มันจะทำให้เราต้องเปลี่ยนวิธีมองหรือประเมินข่าวสารต่างๆในตลาดคริปโตไปเลยหรือเปล่า อันนี้น่าเก็บไปคิดต่อมากๆค่ะ
ครับผมก็น่าคิดจริง ๆ ครับ ข้อมูลที่เรานำเสนอในวันนี้ก็มาจากช่องแม่มดคริปโตนะครับ ต้องย้ำกันอีกครั้งว่าเนื้อหาทั้งหมดเป็นเพียงมุมมองและการวิเคราะห์ส่วนบุคคลนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินใดๆ การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูงอยู่แล้ว ผู้ลงทุนก็ควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมให้รอบด้านจริง ๆ แล้วก็ตัดสินใจลงทุนด้วยวิจารณญาณของตัวเองอย่างรอบคอบนะครับ